คนไข้โทรมาถามว่ารีเทนเนอร์หลวมต้องทำยังไงคะ
เนี่ยกำลังปรับอยู่พอดีเลย
รีเทนเนอร์ลวดที่เราชอบทำกันเนี่ยนะครับมันมีโอกาสหลวม เนื่องจากว่า ลวดเนี่ยมันสามารถขยับหรือขยายออกได้เวลาเราถอดหรือใส่ไปนานๆ เรามีข้อสังเกตได้ 2 อย่างนะครับ ข้อแรกคือใส่ไปแล้ว มันไม่รู้สึกว่ามันกระชับเหมือนเดิม อย่างที่ 2 เราเอาลิ้นเนี่ยดันรีเทนเนอร์ออก หรือว่าบางทีแค่บ้วนน้ำเนี่ยรีเทนเนอร์ก็ขยับหรือจะหลุดอยู่แล้ว ถ้าฟันของเรายังไม่ห่างออก เราก็สามารถนำรีเทนเนอร์เนี่ยมาให้หมอช่วยปรับได้ อย่าไปทำเองที่บ้านนะ ถ้าฟันมันเริ่มห่างแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องจัดฟันใหม่อีกรอบนึงเพื่อให้ฟันมันชิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่านำไปห่อทิชชู่ น่าจะมีคนเคยห่อทิชชู่แล้วก็หายกันมาเยอะแล้วแหละสำหรับคนที่ฟันห่างแล้ว หรืออยากทำรีเทนเนอร์ใหม่เนี่ยมาปรึกษาได้นะครับ ที่ด้วยรักทันตกรรมหนองแขม หรือว่าเจอกันได้ที่ Majorneat clinic นนทบุรีสนามบินน้ำเรามีโปรจัดฟันรอบ 2 แล้วก็โปรรีเทนเนอร์ราคาพิเศษให้กับคนไข้ทุกคนครับ